หลังจากที่เงียบหายไปสนานนะครับ ในที่สุด Fallout ที วี Series Season สอง เนี่ย ก็ได้ทำการประกาศปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่ช่วงของการตัดต่อแล้วก็เรียบเรียงแล้ว แล้วก็ทำพวก ซี จี Effect นะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า หลังจากที่ปิดกล้องไปแล้วเนี่ยตัวซีรีส์เขามีการอัปเดตเรื่องราวอะไรเข้ามาให้เราได้ทราบกันบ้างนะครับ โดยข้อมูลนี้นะครับจะมาจากเว็บไซต์ของ Collider นะครับที่เป็นเว็บไซต์รวบรวมเกี่ยวกับข้อมูลของซีรีส์นะครับ โดยข้อมูลที่ผมจะเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ได้ผ่านการแปลแล้วนะครับ จากคุณสุธีทองคามนะครับ ไม่รู้อ่านชื่อแกถูกหรือเปล่าถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็พอดีคุณสุธีเนี่ยเขาแปลข้อมูลเบื้องต้นมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตหยิบมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ในวิดีโอตัวนี้เนี่ยผมจะมีการพูดถึงทฤษฎีความเป็นไปได้นะครับว่าฉากจบไหนใน Fallout New Vegas ที่จะเป็นคานอนแล้วนำไปสู่ Fallout ที วี Series Season สอง ที่เราจะได้เจอกันนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ โอเค จริงๆผมว่าทุกคนน่าจะเห็นเรื่องนี้ผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วนะครับ เกี่ยวกับการประกาศปิดกล้องของ Fallout ที วี Series Season ที่สอง นะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีคลิปของตาวอลตันกอกกินส์นะครับที่ได้ทำการฉีกหน้ากากของเดอะกูนะครับ แล้วก็ปาอัดกล้อง พร้อมกับเขียนข้อความบอกว่าทำการถ่าย Fallout ที วี Series Season สอง เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการยืนยันเข้าไปอีก เนื่องจากว่าคุณเอลล่าเพอร์เนลเนี่ยนะครับก็ได้มีการประกาศผ่านทาง Instagram ว่าได้ทำการถ่ายทำ Fallout Series Season สอง เสร็จสิ้นแล้วนะครับ โดยเป็นการถ่ายคู่กับคุณเคลลี่แมคเคลนนะครับก็คือคนที่รับบทเป็นพ่อของลูซี่นั่นแหละนะครับโดยได้มีการคาดการณ์เอาไว้นะครับว่าตัวซีรีส์เนี่ยจะพร้อมให้เราได้รับชมกันในช่วงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบหก นะครับหรือก็คือประมาณช่วงเมษาปีหน้าเลยนะครับทีนี้ซีรีส์ซีซั่นที่สองนะครับจะเน้นเล่าเรื่องไปทางไหนล่ะถ้าเราอ้างอิงจากฉากจบของซีซั่นแรกแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากฉากจบของซีซั่นแรกเนี่ยเนื้อเรื่องจะต้องต่อจากซีซั่นแรกอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับเอาก็แน่นอนเนาะมันก็ต้องต่อกันอยู่แล้วเนาะโดยฉากหลักของพื้นที่ที่จะได้ไปดำเนินเนื้อเรื่องในภาคนี้จะเป็นในเขตของ New Vegas นั่นเองครับซึ่งแฟนๆ Fallout เนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับกับซีรีส์ของ Fallout New Vegas ที่เป็นเกมในตำนานขึ้นหิ้งที่หลายๆคนเนี่ยจนทุกวันนี้ก็ยังชอบแล้วก็ยังเล่นอยู่นะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันว่าตัวซีรีส์จะเล่าไปในทางไหนนะครับฉากจบคานอนจะเป็นใครที่เป็นฝ่ายชนะในศึกการต่อสู้ที่ฮูเวอร์แดมครั้งที่สองนะครับ Courier ซิก จะยังอยู่ไหมนะครับ Courier ซิก ก็คือผู้เล่นนะครับจะยังอยู่หรือเปล่าจะได้โผล่มาในซีรีส์ไหมนะครับอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีซึ่งทฤษฎีเมากาวของผมเนี่ยนะครับที่จะมีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องฉากจบคานอนของ New Vegas เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปไว้ช่วงท้ายของวิดีโอก็แล้วกันนะครับเผื่อว่าใครที่อยากจะฟังเฉพาะข้อมูลอย่างเดียวยังไม่อยากฟังทฤษฎีเก่าๆของผมนะครับ และนอกจากนี้นะครับตาทอดฮาวเวิร์ดนะครับผู้กำกับเกมซีรีส์ Fallout เนี่ยก็ได้บอกอีกด้วยว่าในซีซั่นที่สองนะครับเขาจะพยายามเชื่อมโยง โลกของซีรีส์แล้วก็เกมภาค New Vegas ให้มากที่สุดนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างเพื่อให้เข้ากับเรื่องราวใหม่ๆซีรีส์นี้จะดำเนินเรื่องประมาณ สิบห้า ปีหลังจากเหตุการณ์ใน Fallout New Vegas นะครับซึ่งก็เท่ากับว่ามันเกิดเหตุการณ์ Second Battle of Hoover Dam ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นอีก สิบห้า ปี ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าขั้วอำนาจจะเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับในตอนนี้ในเขต New Vegas นะครับก็ต้องมารอดูกันต่อไป และนอกจากนี้นะครับคุณวอลตันกอกินส์เนี่ยก็ได้เผยขึ้นมาอีกว่าในเนื้อหาในซีรีส์ซีซั่นที่สองนี้นะครับจะมีการยกระดับขึ้นไปอีกขั้นโดยผสมผสานโทนเรื่องราวที่คุ้นเคยกับสิ่งใหม่ๆที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นเข้าไปด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมค่อนข้างมีความแอบสนใจนะครับว่าเขาจะยกระดับยังไงนะครับคือถ้าใครที่ได้ดูซีรีส์ Fallout มาอยู่แล้วเนี่ยจะรู้ว่าซีซั่นแรกเนี่ยเขาทำไว้ดีมากๆนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าการยกระดับนี้นะครับเขาจะยกระดับซีรีส์ไปได้ถึงขนาดไหนนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากให้มีนะครับแล้วก็อยากให้มันปรากฏในซีรีส์จริงๆนะครับคืออาวุธประเภทพลังงานนะครับทำไมถามว่าผมอยากให้มีอาวุธประเภทพลังงานในซีรีส์ซีซั่นสองเพราะว่าในซีรีส์ซีซั่นแรกเนี่ยเราจะเห็นลีโมเดลเวอร์ถือปืน laser rifle รุ่น เอ อี อาร์ ไนน์ อยู่นะครับแต่ว่าในซีรีส์เนี่ยเราจะไม่เห็นลีโมเดลเวอร์ยิง ตัวปืนนี้เลยสักครั้งเลยนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะมาจากเรื่องของการทำ ซี จี Effect หรือว่าอะไรต่างๆที่มันต้องใช้งบประมาณเยอะก็เลยทำให้ตัดในส่วนของเอฟเฟกต์ปืนเลเซอร์ออกไปทำให้ในซีรีส์เนี่ยเราจะเห็นปืนประเภท ballistic หรือว่าประเภทกระสุนเพียวๆกันซะมากกว่านะครับ ซึ่งด้วยการที่ซีรีส์ซีซั่นแรกเนี่ยมันได้รับผลตอบรับที่ดีผมคิดว่า budget หรือว่างบประมาณในการทำซีรีส์ซีซั่นสองเนี่ยน่าจะมีการเพิ่มขึ้นและเราอาจจะได้เห็น พวกปืนพลังงานหรือว่าอะไรแบบนี้เข้ามาในซีรีส์ก็เป็นได้นะครับผมและนอกจากนี้เนี่ยก็ได้มีการประกาศนักแสดงใหม่ที่ได้ถูกประกาศเลยนั่นก็คือคุณมาร์คลีคอลคินนะครับโดยเขาจะมารับบทเป็นตัวละครประเภทอัจฉริยะสติเพี้ยนนะครับและก็คาดการณ์ว่าจะมีนักแสดงใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะครับรวมไปถึงนักแสดงจากซีรีส์ซีซั่นแรกที่ต้องกลับมาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเอล่าเพอร์เนลที่รับบทลูซี่นะครับซึ่งเป็นตัวละครหลักซึ่งมันต้องมาอยู่แล้วคุณวอลตันกอกินส์นะครับหรือบทเดอะกูเนี่ยซึ่งตัวละครหลักเนี่ยน่าจะต้องกลับมาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีตัวละครใหม่เสริมอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องรอกันในอนาคตนะครับแล้วก็อันนี้เป็นทฤษฎีที่ผมคิดเอาไว้นะครับคุณมาร์คลีคอคินส์เนี่ยซึ่งบทอัจฉริยะสติเพี้ยนที่ได้มีการบอกไปเนี่ยผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเป็นอีตาแฟนตาสติกก็เป็นได้นะครับคือไอตาแฟนตาสติกเนี่ยมันอาจจะยังมีชีวิตรอดอยู่เป็นตัวโจ๊กอยู่ใน ซีรีส์ซีซั่นสองก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็ดูเพี้ยนๆ แต่ว่าต้องบอกว่า Fantastic เนี่ยมันไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์จริงๆนะครับ มันเป็นคนที่แอบอ้างแล้วก็เข้ามาเป็นนักวิทยาศาสตร์เฉยๆ แต่จริงๆตัวมันไม่ได้เป็นนะครับ คือถ้าใครที่เล่นในซีรีส์ Fallout New Vegas เนี่ยจะได้เจอกับไอ้หมอนี่อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งก็คิดว่า อ่าคุณ มัคคารีคาร์กินส์เนี่ยอาจจะมารับบทเป็นเจ้า Fantastic นี่ก็ได้นะครับ ก็ต้องมารอดูกันในซีรีส์อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้มาว่ากันถึง ทฤษฎีเมากาวของผมนะครับ ที่ผมบอกว่าจะพูดถึงในท้ายวิดีโอนะครับ นี่ก็เข้าสู่ช่วงท้ายวิดีโอแล้ววิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ ผมก็ไม่ได้ยาวมาก โดยทฤษฎีกาวๆของผมที่ผมได้มีการคิดขึ้นมาเกี่ยวกับฉากจบ canon ของ Fallout New Vegas นะครับ สิ่งที่พอจะมีความเป็นไปได้ ผมจะมี candidate อยู่ สอง ฝ่ายคือ หนึ่ง มิสเตอร์ House แล้วก็ สอง คือ เอ็น ซี อาร์ นะครับ ส่วน Lisa's Legion ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ เพราะว่า faction นี้เนื้อหาค่อนข้างรุนแรงนะครับ ผมคิดว่าเขาคงไม่เอามาในซีรีส์อาจจะมีการกล่าวถึงใน flashback หรือว่าอะไรแบบนี้ คิดว่าคงไม่ใช่ faction หลักที่เป็นผู้ปกครอง New Vegas อย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้ทำไมถึงบอกว่า มิสเตอร์ House กับ เอ็น ซี อาร์ ถึงเป็น candidate ของเรื่องนี้ ทีนี้เรามาฟังเรื่องนี้กันครับ มิสเตอร์ House นะครับ หรือว่า มิสเตอร์ Robert House ประธานของ Robco Industry นะครับ เป็นคนที่มีสิทธิ์ที่จะได้ปกครอง New Vegas มากที่สุดเลย เนื่องจากว่าในซีรีส์ซีซั่นแรกเนี่ย ในฉากห้องประชุมที่เมียของพี่เดอะกูเนี่ยแกพูดถึงการใช้ระเบิดนิวเคลียร์ใส่ประเทศตัวเอง เพื่อที่จะทำให้ประเทศตัวเองกลายเป็นมหาอำนาจ หรือว่าเป็นผู้ผูกขาดในหลาย ๆ ด้านนะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทางซีรีส์เขาได้บอกมาเนี่ยนะครับ คือในห้องประชุมนั้นเนี่ยเราจะได้เห็น ตัวละครจากบริษัทต่างๆ เข้ามานั่งฟังเรื่องที่จะมีการพูดในการสร้างวอลแล้วก็ระเบิดนิวเคลียร์อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือมี สอง คนที่เรารู้จักแน่ๆนะครับหนึ่งเลยคือประธานของ Big Mountain นะครับ หรือว่าคนที่เป็นคนสร้างศูนย์วิจัยที่ Big Mountain ไอ ที ใน ดี แอล ซี อ่า Old World's Blue นะครับ อีกคนหนึ่งที่มีการระบุอย่างชัดเจนเลยคือโรเบิร์ตเฮาส์นะครับ หรือว่ามิสเตอร์เฮาส์นั่นแหละในเกมภาค New Vegas นะครับ ที่เป็นคนดูแลเขต The Strip นะครับ แล้วก็นอนเป็นผักอยู่ใน Lucky สามสิบแปด นะครับ ซึ่งมันมีความเป็นไปได้สูงว่าการที่แฮงค์แมคเคลนทำการหนีไปที่ New Vegas เนี่ย ก็เพื่อที่จะมาหามิสเตอร์เฮาส์ แล้วก็อธิบายสถานการณ์ของ Vault-Tec ให้กับมิสเตอร์เฮาส์ได้ฟัง เพื่อที่ว่าจะหาทางรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ขอความช่วยเหลือไปในทางเดียวกันด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่ง อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่า มิสเตอร์ House มีความเป็นไปได้ว่า อ่าจะเป็นฝ่ายที่จบแบบ canon ของภาค New Vegas จากเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับผมก็มีความเป็นไปได้สูงเลย อันนี้ผมยกให้เป็น candidate number one เลยนะครับ อันดับหนึ่งเลย มิสเตอร์ House เนี่ย อันดับที่สองครับ เอ็น ซี อาร์ นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงบอกว่า เอ็น ซี อาร์ มีโอกาสที่จะเป็นผู้นำใน New Vegas เนื่องจากว่าในตอน End Credit เนี่ย เราจะได้เห็น Vertibird ของ เอ็น ซี อาร์ ที่ได้มีการจอดอยู่หน้าเขต The Strip นะครับ น่าจะเป็น The Strip แหละคิดว่านะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งจุดที่ผมมีความมั่นใจว่า เอ็น ซี อาร์ เนี่ย น่าจะมีส่วนร่วมในเรื่องนี้อย่างชัดเจนก็คือภาพหลุดหนึ่งภาพที่ผมกำลังจะขึ้นให้ทุกท่านได้ดูนะครับ นี่คือ เอ็น ซี อาร์ Power Armor นะครับ ที่ได้มีการปล่อยภาพหลุดออกมาเมื่อเดือน สาม หรือเดือนสองนี่แหละผมจำไม่ได้แล้วนะครับ จริงๆภาพนี้มันมันนานแล้ว แต่ว่าผมแค่เก็บเอาไว้ยังไม่ได้พูดเฉยๆนะครับ ก็จากที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีของ Brotherhood of Steel นะครับ ที่เป็น Power Armor แล้วก็ชุด Ranger Desert Ranger นะครับ ซึ่งมีความน่าสนใจมากๆนะครับ ในลักษณะของรูปลักษณ์ของตัวนี้ในลักษณะของรูปลักษณ์ของเจ้า Power Armor ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นการดีไซน์ที่เท่มากๆนะครับ อย่างที่บอกว่าส่วนตัวผมเป็นคนที่ อ่า simp ชุด Ranger เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วพอได้เห็นมันกลายเป็น Power Armor แบบนี้เนี่ย มันก็เลยรู้สึกว่า เออ มันเจ๋งดีนะนะครับ จากภาพเนี่ยเราจะเห็นว่ามันน่าจะ base มาจาก ที สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็มีการเสริมตรงหน้ากากให้กลายเป็นหมวก Ranger หรือว่าลักษณะที่คล้ายๆกันนะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูว่าในซีรีส์เนี่ย ไอ้เจ้าชุด เอ็น ซี อาร์ Power Armor ตัวเนี้ยนะครับ ชื่อจริงๆมันอาจจะเป็นอะไรไม่รู้แหละ แต่ว่าตอนนี้ในทางพวก Reddit หรือว่าอะไรพวกนี้เขาจะเรียกตัวนี้ว่า เอ็น ซี อาร์ Power Armor นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าตรงนี้จะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นทฤษฎีกาวของผมนะฮะ อย่าอย่าคิดจริงจังนะครับ อันนี้ผมแค่อ่ามโนขึ้นมาเฉยๆ ซึ่งถ้าเกิดว่า เอ็น ซี อาร์ มีเจ้า Power Armor ตัวนี้ขึ้นมาจริงๆเนี่ย หรือว่าในฉาก ending ของ New Vegas ที่เป็น canon เนี่ย เอ็น ซี อาร์ จะได้เป็นผู้ปกครอง New Vegas หรือเปล่า เพราะว่าในช่วง ฉากจบของ Fallout New Vegas เนี่ย ถ้าคุณอยู่กับ Faction เอ็น ซี อาร์ นะครับ ถ้าเลือกที่จะจบกับ เอ็น ซี อาร์ เนี่ย คุณสามารถที่จะไปเกลี้ยกล่อม อ่า Brotherhood of Steel ที่ Hidden Valley ให้ทำการร่วมต่อสู้ในศึกสุดท้ายที่เขื่อน Hoover Dam ได้นะครับ ซึ่งอ่า เอ็น ซี อาร์ กับ Brotherhood of Steel เนี่ยเขามีความบาดหมางกันมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าเราผู้เล่นเนี่ยจะเป็นคนกลางในการที่จะแบบว่า ให้เขาเนี่ยเข้ามาร่วมมือกันถึงแม้ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยอยากร่วมมือกันเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าหลังจากจบศึก Second Battle of Hoover Dam แล้วก็ทำการขับไล่ Legion ให้กลับบ้านเก่าไปได้แล้วเนี่ย ผมคิดว่า บี โอ เอส นะครับน่าจะมีการมอบเทคโนโลยีให้กับทาง เอ็น ซี อาร์ หรือว่าช่วยพัฒนาเทคโนโลยีนะครับให้กับทาง เอ็น ซี อาร์ เพื่อที่จะทำงานร่วมกันนะครับเพราะว่าในฉากจบของ เอ็น ซี อาร์ ที่ร่วมมือกับ บี โอ เอส เนี่ยถ้าคุณทำ quest ทุกอย่างครบนะครับในฉากบรรยายตอนท้ายของเกมเนี่ยเขาจะมีระบุไว้ชัดเจนว่า บี โอ เอส นะครับจะเข้ามาร่วมมือกับ เอ็น ซี อาร์ ในการลาดตระเวนแล้วก็ดูแลความสงบในพื้นที่คู่กับ เอ็น ซี อาร์ ไปด้วยนะครับก็คือหรือหรือพูดง่ายๆก็คือว่าอ่า บี โอ เอส เนี่ยเขาจะขึ้นมาบนดินแล้วก็เดินลาดตระเวนแบบว่าช่วยกันลาดตระเวนกับ เอ็น ซี อาร์ เพื่อว่าป้องกันภัยบนถนนหรือว่าอะไรแบบนี้ให้กับเหล่าคาราวานหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็เป็นไปได้นะครับว่าหลังจากชนะศึกที่ฮูเวอร์แดมแล้วนะครับก็ บี โอ เอส ก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วย พัฒนาชุดเกราะ Power Armor ให้กับ เอ็น ซี อาร์ แบบจริงๆจังๆนะครับเพราะว่าจริงๆ เอ็น ซี อาร์ เนี่ยเขามี Power Armor แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นชุดเกราะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเป็นเหมือนกับเป็นซากของชุดเกราะที่เอามาใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้ เอ็น ซี อาร์ ก็คงอยากจะได้แบบ Power Armor จริงๆจังๆสักทีหนึ่งอ่ะก็เลยแบบว่าขอความร่วมมือกับ บี โอ เอส นะครับ แล้วอาจจะมี Korea ซิก ที่เป็นเราผู้เล่นเนี่ยเป็นตัวกลางในการเจรจาเรื่องนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ต้องมารอดูกันในซีรีส์ต่อไปนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบว่าทฤษฎีที่ผมคิดขึ้นมาได้นะครับก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าถามว่าผมอยากจะเห็นฉากอะไรมากที่สุดใน Fallout ที วี Series ซีซั่นที่สองเนี่ย ผมอยากจะเห็นอันนี้เป็นฉากมโนนะครับอันเป็นคิดคิดสภาพตามผมนะครับว่า อ่าระหว่างที่ลูซี่กับเดอะกูเนี่ยเดินเข้ามาใน อ่าเดินทางมาถึง New Vegas เนี่ยแล้วก็ได้เข้าไปที่ The Saloon นะครับที่อ่า Goodsprings นะครับ แล้วก็ได้ไปดื่มในบาร์ของ Goodsprings แล้วก็เกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันนะครับแล้วก็อยู่ดีๆก็มีเสียงเปิดประตูเข้ามานะครับแล้วก็ อ่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับใส่ชุด Ranger เดินเข้ามานะครับพร้อมกับมาช่วยเคลียร์ปัญหาไอ้จิโกในร้านหรืออะไรประมาณนั้นนะครับอาจจะมีปากเสียงกันหรือว่าอะไรอย่างนี้ คือไม่ต้องถึงมือพี่กูอ่ะคือไอ้ไอ้คนที่ใส่ชุด Ranger คนนี้มันจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วพอลูซี่กับพี่กูเดินเข้าไปถาม ไอ้พี่คนที่เขาใส่ชุด Ranger คนนี้อยู่เนี่ยว่าเขาเป็นใครมาจากไหน อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอจะรู้เรื่องราวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแค่ถามว่าเขาเป็นใครเนี่ยและไอ้พี่ไอ้พี่คนที่ใส่ชุด Ranger คนนั้นเนี่ยเงยหน้าขึ้นมาช้าๆแล้ว พูดด้วยน้ำเสียงแบบภายใต้หน้ากากว่า ฉันน่ะคือ Career Six ยังไงล่ะ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบผมอยากจะเห็นฉากแบบนี้มากเลย แต่แต่นี่คือบอกไว้ก่อนว่ามันคือฉากมโนของผมนะครับ มันมันคือสิ่งที่ผมคิดเอาไว้ว่าอยากจะเห็น ถ้าถ้ามีจริงๆนี่ก็คือ ผมว่าแฟนๆ New Vegas น่าจะฟินกันตัวแตกกันแบบว่า โบะบะโบะบะแตกเป็นป๊อปคอร์นเลยนะฮะ ก็ต้องมารอดูกันในซีรีส์ต่อไปว่าจะมีอะไรแบบนี้ให้เราได้เนื้อเต้นกันหรือเปล่านะครับผม นะ ก็นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของข้อมูลที่ผมทำการสรุปมาให้นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะ enjoy กันนะครับ ใครที่ชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็ฝากช่วยกันกดไลค์และก็ Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือว่าไลฟ์ใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่องของผมก็จะอัปเดตข้อมูล Fallout เป็นหลักนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าอ่าผมอาจจะไม่ได้อัพคลิปอะไรมากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผมช่วงนี้กำลังหางานอยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะลงตัวเมื่อไหร่นะครับ อาจจะไม่ได้มีอ่าคลิปลงบ่อยนักนะครับ แต่ก็จะพยายามอ่าลงคอนเทนต์ให้ได้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนผมจริงๆนะครับ สามารถสนับสนุนกันได้ผ่านทางการสมัครสมาชิก เริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้น หรือว่าจะ donate ผ่านทาง Super Chat Super Thanks เวลาผมไลฟ์เนี่ยจะ donate ผ่านทาง Super Thanks ได้นะครับ หรือว่า donate ผ่านทาง TipMe นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อที่ว่าผมเนี่ยจะได้หารายได้จาก YouTube ได้นะครับ คือจริงๆ ตอนนี้เป้าหมายของช่องเราคือมี member ครบ ห้าสิบ คนนะครับ แล้วก็ให้มันอยู่ในในระดับ ห้าสิบ คนต่อไปในทุกๆ เดือนนะครับ เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีรายได้แล้วก็มาทำเป็นคลิปหรือว่าข้อมูลอะไรแบบนี้ให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ คือต้องบอกจริงๆว่าถ้าไม่มีใครสนับสนุนกันจริงๆเนี่ยผมเองก็ต้องกินต้องใช้นะครับ มีค่าเน็ตต้องจ่าย มีผู้ใหญ่ที่บ้านที่ต้องดูแลนะครับ แต่ว่าการทำอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้ให้รายได้ผมนะครับ ถ้าอยากจะช่วยกันจริง ๆ ก็แค่สมัครสมาชิกกันคนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็เป็นการช่วยผมได้แล้วนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้สนับสนุนใจดีเหล่านี้ด้วยนะครับ ที่สมัครสมาชิกกันมานะครับ แล้วก็รวมไปถึงเหล่า donator นะครับที่ทำการบริจาคเงินเข้ามานะครับ ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยมันช่วยให้ช่องเนี่ยมันไปต่อได้จริงๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ยังคงคอยสนับสนุนกันอยู่นะครับสำหรับวันนี้ผมนายนุก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ